แอมวิชเป็นแอปพลิเคชันที่ทำเงินไวมากและถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมด้วยสินค้าที่ดีเยี่ยม สวัสดีครับ ผมโกศิษฝันฝาครับ นักธุรกิจระดับ Diamond ครับ ผู้มีรายได้มากกว่า 300,000 บาทต่อเดือนครับ ผมเนี่ยทำธุรกิจที่ใหญ่มาก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมอยู่ในกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะครับทำนำเข้าส่งออกโลจิสติก supply chain ต่อมาเนี่ยผมก็มาเห็นโมเดลในการทำแอมวิชนะครับ มันทำ one stop service นะในตัวแอปพลิเคชันเนี่ย มันเป็น network marketing ที่ท้าทายอยากจะลองทำดูด้วยครับ คือเราผ่านการทำงานแบบโครงข่ายระบบ connection อะไรต่างๆมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ พอเห็นโมเดลของ แอมวิช ขึ้นมาเนี่ยเป็นโครงข่ายเหมือนกัน แต่มันเป็น Network Marketing ที่เป็นแอปพลิเคชันของ แอมวิช มาลองทำดูในระยะเวลา 3-4 ปีเนี่ยครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยมีรายได้ถึง 300,000 กว่าบาทต่อเดือนณ ปัจจุบันนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบนะครับ ขายตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ คือเป็นคนที่ไม่ชอบ เมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่เอาสินค้ามาขาย มันไม่ได้เกิดการชอบ สินค้าบางสินค้าเนี่ยมันไม่ค่อยดี มันเลยทำให้เราไม่ชอบ แล้วมีการตื้อง้อขอขายกันสมัยก่อนนะเราก็เลยไม่ค่อยชอบธุรกิจเครือข่าย แต่ว่าทำไมเราถึงมาชอบตัว แอมวิช แอมวิช มีสินค้าที่เราใช้และตอบโจทย์ แอมวิช เองเนี่ยเขามี Marketing เนี่ยที่ส่งเสริมใน part ของการตลาดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันอยู่ในรูปแบบของแอปพลิเคชัน ความสะดวกสบายในการใช้แอปพลิเคชันเนี่ยมันเลยให้เราตัดสินใจที่จะทำได้ครับ คือหนึ่งรูปแบบการเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยแรกๆเนี่ยเราได้ใช้ตัวสินค้า Product อะเนาะแล้วสินค้าที่เราใช้มันดีต่อเราเองด้วย เราศึกษาข้อมูลว่าสินค้ามันดีมันส่งผลยังไงเขามี line product แค่ 3-4 ตัวเอง ซึ่งมันเกี่ยวกับสุขภาพเราทั้งนั้นเลย ฉะนั้นเมื่อเรากินเราใช้เราประทับใจในแต่ละตัวเนี่ยเราเอาสิ่งนี้ครับบอกต่อพี่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นักธุรกิจพร้อมกับเอาแพลตฟอร์มที่เป็นแอปพลิเคชันพ่วงเข้าไปครับสองอย่างประกอบกันเนี่ยมันเลยทำให้ธุรกิจเนี่ยมันขยายไปต่อได้เลย แต่ว่าการที่จะขยายธุรกิจตัวนี้มันก็ต้องอยู่ใน part ของการค้นหา แล้วก็ติดตามรักษาพัฒนาทีมงานต่อไปทำให้เราอยู่ในระยะเวลาที่ยาวแล้วก็มีรายได้ 300,000 บาทต่อเดือนทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับทุกคนย่อมเจออุปสรรคและปัญหา แต่เราเนี่ยเป็นคนที่เจอปัญหามาจากธุรกิจที่ใหญ่มาก่อนแล้ว ฉะนั้นเมื่อเรามาจับธุรกิจเครือข่ายของ แอมวิช เนี่ยเรารู้แล้วปัญหามันมีแหละ การทำงานกับคนมันย่อมมีปัญหา แต่เรามองว่าเราจะแก้ปัญหามากกว่าที่จะไปเพิ่มปัญหาเนาะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ยากเกินไป ถ้าเกิดว่าคนเราเจอปัญหา แต่ให้มองว่าปัญหานั้นเราแก้ไม่ใช่เราไปสร้างปัญหาต่อเนี่ยครับที่ทำให้เราอยู่ได้ หนึ่งเนี่ยทีมงานเนี่ยจะมีการนัดเจอกันนะครับมาเรียนรู้มาพัฒนาติดขัดปัญหาเรื่อง line product เราก็เสริม line product ความรู้ให้เขาทีมงานชุดนี้ติด line แอปพลิเคชันไม่สะดวก เราก็ส่งเสริมสอนเขาให้เขาได้เรียนรู้ได้พัฒนาเขาได้ส่งต่อได้บางกลุ่มชอบท้าทายอยากได้ sales marketing หมายถึงยอดขายเยอะๆมีโปรโมชั่นเยอะๆเราก็ offer กับทีมงานเหล่านี้ฉะนั้นทุกทีมงานสายงานแต่ละสายเนี่ยจะแตกต่างกันเมื่อเจอว่าสายนี้ชอบแบบนี้เราส่งเสริมแบบนี้สายนี้ชอบแบบนี้เราส่งเสริมแบบนี้ความต้องการของผู้บริโภคทีมงานเป็นแบบไหนเราถึงอยู่กับเขาได้ปกติแล้วเนี่ย ทีมงานเนี่ยชอบเที่ยวไหมทุกคนก็ชอบเที่ยวใช่ไหมมี part ส่งเสริมของแอมวิชจัดโปรส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างล่าสุดเนี่ยแอมวิชจัดโปรซาปานะครับฉะนั้นเนี่ยมีทีมงานที่อยากจะไปซาปาไปเที่ยวฟรีกับแอมวิชนะครับฉะนั้นเนี่ยการ fight ตำแหน่งแอมวิชก็จะมีโปรสนับสนุนเพื่อให้บุคคลที่อยากจะไปทริปเนี่ยได้ไปเที่ยวทริปฟรีๆเนี่ยเขาจะมี part ส่งเสริมอย่างเช่นมีโปรโมชั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับฝึกอบรมเนี่ยจะมีการสอนพูดคุย training ผ่านระบบออนไลน์นะครับแล้วก็อาจจะเข้ามา training ที่บริษัทอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือดูแลเรื่องวิเคราะห์หลอดเลือดนะครับฉะนั้นทีมงานที่ใช้เครื่องมือก็จะมาอบรมหลักสูตรการใช้เครื่องมือเพื่อมีมาตรฐานในการนำไปใช้นะครับ เรามาทำแอมวิชนะครับแอมวิชก็ถือว่าทำเต็มตัวนะครับเพราะว่าทีมงานเยอะก็ต้องดูแลทีมงาน ฉะนั้นเนี่ย Import Export ที่ทำอยู่เราก็เป็นหุ้นส่วนธุรกิจตัวนี้เราก็ทำอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าตัวนี้คืออยากดูแลสุขภาพอะเนาะแต่ว่าสุขภาพที่เราได้มาจากธุรกิจนี้เราก็เลยอยู่กับมันได้ผมมีหลากหลายธุรกิจนะครับธุรกิจอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ผมก็มีที่เช่าบ้านเช่าตึกเช่าอะไรอย่างเงี้ยที่ดินให้เช่าอะไรอย่างนี้ก็มีอยู่นะครับแอมวิชก็เป็นแพลตฟอร์มที่มันอยู่ในแอปพลิเคชันเราสามารถที่จะแบ่งเวลาแล้วก็ให้ความสำคัญโดยที่ไม่ไปกระทบกับงานที่มันเป็นแบบนี้นะครับเราแบ่ง segment ของการทำการตลาดได้อยู่แล้วนะครับลูกค้าบ้านรถยนต์อะไรก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งลูกค้าที่ดูแลสุขภาพกับบางทีเนี่ยมันก็คนละกลุ่ม ความหลากหลายธุรกิจเนี่ยบางทีคนในธุรกิจหนึ่งเราก็พามาธุรกิจนี้ได้เพราะคนทุกคนต้องดูแลสุขภาพอยู่ดีครับไม่ว่าเราจะจนหรือรวยหรือจะเป็นใครก็ตามนะครับสุขภาพเนี่ยสำคัญซึ่งผมเนี่ยผ่านสุขภาพที่ไม่ดีมาก่อนแต่ว่าผมได้สุขภาพที่ดีจากแอมวิช จากสินค้าที่แอมวิชไปนำมาให้ผมใช้เนี่ยนะครับใช้โดยการศึกษาด้วยนะครับไม่ได้ใช้แบบไม่ได้มีความรู้เพราะว่าหนึ่งเราใช้เราก็ไปอบรมหลักสูตรวิเคราะห์หลอดเลือด เราไปใช้เป็นนักโภชนาการของบริษัทเขาด้วยจะได้รู้และสามารถบอกต่อกับคนอื่นๆได้เต็มปากว่าสินค้ามันดีจริงนะเราได้มีการฝึกอบรมมาจริงๆนะ ปัจจุบันเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือด หรือว่าโรคเลือดทั้งหลายแหล่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยจะต้อง move มาดูแลสุขภาพเนี่ยซึ่งตลาดนี้ตลาดใหญ่มากเลย แล้วเราเป็นคนที่ใช้สินค้าของแอมวิชที่ดูแลเกี่ยวกับเลือดกับเซลล์ของเราอยู่แล้ว เรามีความรู้ทางด้านนี้เนี่ยเราอยากจะแนะนำให้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่รู้อะครับ ได้มารู้ได้มาเข้าใจว่ามันเป็นตลาดที่จะต้องโตอีกเยอะเลย คนที่เราแนะนำเราฝากเราบอกเนี่ยเขาได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเซลล์เรื่องเลือด ผมเชื่อว่าตลาดนี้ยังใหญ่ได้เยอะเลยครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกเรื่องสุขภาพดีๆ ให้กับตัวเองให้กับคนอื่น ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ตลาดใหม่เนี่ยนะครับแอมวิชมีพร้อมครับ สุขภาพดีพร้อมมีรายได้ที่แน่นอนครับ ถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดี มีรายได้แอมวิชคือคำตอบของคุณครับ